สวัสดีครับอยู่กับตอนพิเศษนะฮะร้านพิซซ่า พร้อมหรือยังกันทุกคน
เออลิขสิทธิ์เขา
อ๋อเหรอ
เราต้องเป็น32 31
พิซซ่า เคปปาร่า75 108 2 ล้านล้าน
อะไรอะครับอะไรไม่ใช่ไหมครับ
มาครับตัวนี้เราจะไปทำพิซซ่ากันนะฮะนี่แป้ง
อู้ โห 300,000เวลา300,000
300,000 วิหรือเปล่า 300,000วิหรือเปล่า
เวลา อะไรเนี่ย
เวลา300,000วิ what the fuck
พี่ชอนเอง เออ
โอ้
พิซซ่ามักกะโรนีหนึ่งพี่
ได้แล้ว เมื่อกี้นี้ไหนยังไม่ได้รับออเดอร์เลย
เดี๋ยวพี่ เดี๋ยวผมสั่งแป้งก่อนแป๊บนึง
ได้ลูกค้ามาหรือยังครับ
เดี๋ยวแป๊บนึงตบหัวลูกค้าก่อน
โอ้โห
นี่ไง
เงินอะไรวะเนี่ย
พิซซ่า
อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย ดาโวล่า
เดีย
หน่วยสิบร้อยพันหมื่น
ไม่เคยได้ยินเลยว่ะพี่
ไม่เคยได้ยิน
ล้าน
ไปเอามอสซาเรลล่าก่อนดีไปมอสซาเรลล่าก่อนไป
เหมือนกัน มอสซาเรลล่า
โอ้ พี่900 ล้านอ่ะ900 ล้านดอลลาร์
มอสซาเรลล่าทำยังไงครับ
ที่เงินเรามีพี่ 900 ล้านดอลลาร์
มีซอสนะฮะซอสกับ
แป้งซอส
แป้ง
แล้วก็ไอ้มอสซาเรลล่าหนึ่ง
แป้งนะครับผม
มาเร็วครับขอบคุณครับ
ซอสแล้วก็แป้ง
แป้งสี่กล่อง
อบก่อน
เออ
โอ้โอ้ทำไมเป็นอย่างเงี้ยเอ้า
นี่หนึ่ง
แป้งไปไหนอะ แป้งหาย แป้งกูหายไปไหน
สอง
โอ้แป้งกูติดบั๊ก ขอแป้งหน่อยครับขอแป้ง
แล้วกูเอาแป้งมาอันเดียวทำไมล่ะเฮ้ย
เอานี่ซอสดีกว่ากูจับผิดอัน
อันนี้ซอสอะ กล่องจะเอาไปทิ้งเอง
เอาไปทิ้งเอาไปทิ้งไปทิ้งแป้งอะอยากได้แป้งแป้ง
รอก่อนแป๊บนึงสิโหล
เอาวางเอาแป้งบักเอา อ้าว
เอ้าแล้วแป้งเธออะไรมาอยู่ตรงกับผมวะเนี่ย เอ้า
แป้งมันบักอะเอามานี่ สวยงาม
อืม <laughs> ของปิวไปนู่น
สวยครับเดี๋ยวพี่โรยหน้าก่อนแป๊บนึงนะครับ มันทำยังไงวะเนี่ย
แป้ง มันคือแป้ง
แล้วมันใส่ยังไงไอ้ซอสเนี่ย
อ๋อมันต้องเปิดก่อนพี่เหรอ
อ๋อมันต้องเปิดก่อนนี่เอามาเปิด
เอ้า
เครื่องเปิดเออ
เออเอามาซอสจ้า อ้าวทำไมมันนี่ไม่ได้วะเนี่ย
โอ้แล้วพี่ไม่
อ้าวหายไปไหนอะ
เอาใส่จานก่อนอะเอา
เอ้า ต้องเอาใส่จานก่อนเหรอ
มันต้องคว่ำด้วยพี่ฮัลโหล
อ๋อเหรอ โอ้ยหกหมดแล้วเนี่ยโยนทิ้งแม่ง
อะไรอ่ะทำอะไรกันอ่ะ นี่ เป็นโคตรเป็นระเบียบเลยกูอ่ะ
ใครมันสั่นดืดๆๆๆอยู่เนี่ย
อ่ะ
แป้งในตู้เย็นนะครับ
เออเราต้องเอาเก็บไว้ในตู้เย็นดิพี่แป้งอ่ะพวกแป้งอ่ะไม่ให้หนูมันขโมยอ่ะ
แล้วพี่ต้องใส่ซอสยังไงเนี่ย โอ้ยยังไงต้องเอาไอ้นี่ตัก
สวัสดีครับ
ต้องเอาไอ้นี่ตักแน่เลย <chuckles>
เออนั่นแหละโอ้โหพี่กูในที่สุดพี่กูก็ฉลาดขึ้นมาแล้ว
อ้าวแกหาว่าพี่โง่เหรอ
เปล่าพี่
<chuckles> เสียงขำแกนี่แบบ มีพิรุธมากแล้วพิซซ่ามันเด้งเด้งอยู่เนี่ย
พี่ยุ คนเริ่มเยอะแล้วนะแต่เรายังไม่ทำอะไรไม่ได้เลยเนี่ย
กำลังย่างกำลังย่างรอก่อนแป๊บนึงย่างอยู่เนี่ย
อร่อยพี่
สุกแล้วครับสุกแล้วครับพิซซ่ามอร์จาซิเซล่าได้แล้วครับ
โอเค
ใครมาทำที่ตัก
แล้วเราก็เอาจานมาตัก ตักสิ ฮัลโหล
<chuckles> เฮ้ยทำไมแกเป็นแบบนั้นเนี่ยเอา แล้วแกโยนไม้ทิ้งทำไมเนี่ย
เอ้า
ตรงนี้ประตูเปิดได้ปะเนี่ยหลังร้านไม่มี
แล้ว พี่เอาไม้มาตักกับพิซซ่าให้ผมก่อน
ทำไมอ่ะ
อะไรเนี่ยเอ้า โอ้โห
โอ้โห
ทำงานหลังร้านคนเดียวดีกว่าหนุกดี
<chuckles>
ไปเลยไปเลยไปเลย
<laughs> เอาเลยโอเค
ทางนี้ทำ อันนี้แบบสบายสบายดีกว่า รู้สึกว่าชิล
เฮ้ยเฮ้ยพี่
ชิลดีทำคนเดียว
ทำไมมันวางไม่ได้เนี่ย
ทำไม ทำไมเห็นอะไรมันลอยไปเยอะแยะวะน่ะ
เออนี่เดี๋ยวแล้ว
เออตักขึ้นมาพี่
มันนั่งยังไงอะ อ๋อเดี๋ยวแล้ว
คอนโทรล
คอนโทรลคอนโทรล
พี่ต้องเอาช้อนขึ้นมาด้วยเออ
เดี๋ยวพี่ช้อนเดี๋ยวพี่ช้อนก่อน
พี่ต้องช้อนมันขึ้นมา
เชี่ยอะไรวะ
เออ
เออ
น่ะที่เขวตคือเชี่ยอะไรวะ
แล้ว แล้ว
วางวางวางสิวาง
ตะแคงมา ตะแคงจานใส่ ตะแคงใส่จานผม
แค่ใส่จานผม
อะไรตะแคงอะไรของแกวะ
ตะแคงไงพี่ฮัลโหลบนช้อน
โอ้ยแกปล่อยจานสิไปไหนแล้ว <chuckles> ปล่อยจาน ไม่กูก็ช้อนลำบากเหลือเกินไอ้ตัวเนี้ย
ปล่อยตัวปล่อยใจ เออ
เออตักได้แล้วอะ กูเสิร์ฟทั้งแบบนี้ได้ปะวะ เอาเดี๋ยวพิซซ่าหล่น โอ้ตาย
แล้ว แล้วประเด็นคือไอ้ที่เผาทำไมมีแค่อันเดียววะฮัลโหล
เออ
นั่นน่ะดิ
นั่นแหละมันควรมีสองนะเอาจริง
ขนาดอันเดียวเรายังทำกันไม่เสร็จเลยโอ้กูหยิบไม่ได้สักทีโอ้หนูขโมยพิซซ่ากูไปอีกเอาโอ้เอา
อ๋ออ๋อแล้ว
เอาพิซซ่าเอาพิหนูขโมยชีสกู <chuckles>
อะไรอะไรของหน้าร้านเนี่ยฮัลโหล
ทิ้ง
เฮ้ยไม่ไหวแล้วพี่เปลี่ยนร้านเถอะ
เธอ เราอย่ายอมแพ้
เนาะ
เราอย่ายอมแพ้
ทุลักทุเลชิบหาย
โอ้โหยอม ยอมบ้างก็ได้นะ
เราห้ามยอมแพ้เด็ดขาดใคร โอ้
ไม่พี่เอาแป้งล่ะ
โอ้เราไปเททิ้งอีกแล้วโอ้โห
พี่เอาแป้ง
ไม่เอาจริงนะทำพิซซ่าอันเดียวแม่งเป็นชั่วโมงอ่ะผมว่า
โอ้ความ
ยังไม่ได้เสิร์ฟเลยลูกค้าหนีไป10 รอบแล้วเนี่ย
ความเข้าใจความเข้าใจเรา ความเข้าใจกันเราอยู่ตรงไหนวะ
ความเข้าใจเรากันคืออะไร
<chuckles>
เอาไปสิเออ
พี่จัดการเองแกไปช่วยพีเลยแกไปช่วยพีพี่จัดการเอง
แล้วหนูมาทำครัวเลยเนี่ย ไม่ไม่ไม่ผมช่วยหน้าร้านเลยพี่ผมแค่จัดของเฉยๆไม่มีอะไรหรอก ไอ้ทำไมเป๊ะ ทำไมแป้งมันมาอยู่อะไรตรงเนี้ยเนี่ย
แล้วมึงจะมาแย่งกูทำไมไอ้หนู มึงจะมาแย่งพิซซ่ากูทำไมวะ ไม่ <chuckles> ได้แล้วครับ โอ้ได้แล้วครับ ห้ามแตะนะห้ามแตะห้ามแตะนะ
หนูหนู หนูมานี่ หนู
ต้องวางเสร็จแล้วเนี่ย
เป็นไงพี่ยูพี่ใกล้เสร็จอะไรยังพี่
พี่วางอยู่พี่วางอยู่ใจเย็น
คืออันนี้คือออเดอร์ที่สอง
เฮ้ยได้แล้วโอ้หล่น <chuckles> ออเดอร์แรกออเดอร์แรก
โอ้โหออเดอร์แรกเป็นชั่วโมงเลยฮะ
เดี๋ยวล้างก่อนล้างก่อนล้างก่อน
สามัคคีอยู่ไหนฮะ
อ๋อ
ผมอยากถามคำนี้เหลือเกิน
พี่ทำคนเดียวพี่ได้เสิร์ฟอ่ะพี่ทำกับว่าพี่ไม่ได้เสิร์ฟเลย
ผมแบบมาอยู่หลังร้านแบบสั่งของแบบมาวางไว้รอแล้วอะ
พี่ขอ พี่ขอแป้งได้ไหมพี่อยากได้แป้งอ่ะ
แป้งเหรอพี่โอเค
เอาแป้งในตู้เย็นไงแป้งในตู้เย็นอ่ะเต็มเลย
เอาเหรอ แล้วไม่บอกพี่
โอ้โหบอกตั้งนานแล้วพี่
เอาเหรอ
พี่ทำอันเดียวพี่ตั้งนานอ่ะ
โอ้ยหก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 โอ้ย
พี่คิดไงอ่ะ
เออได้อย่างนั้นก็ได้วะ
รีดแป้งทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยรีดแป้ง
เออเออเออรีดแป้งไปรีดแป้งไป
จาน
เฮ้ยแล้วใครเอาพิซซ่าอะไรมาปิดไว้ตรงนี้เนี่ย
ไม่รู้ไม่รู้
เอา
ใครพ่นอะไรอ่ะ
แล้วประเด็นคือ
กินร้อนนะครับ
<chuckles>
กินร้อนนะครับ
กินร้อนช้อนกลางล้างมือ
อาหาร อาหารว่างนะครับ
สุกแล้วสุกแล้วสุกแล้ว
โอเค ลูกค้าได้กินอาหารว่างแล้วพี่
ก็ลูกกูจะหยิบไอ้นี่ยังไงวะ เออได้แล้ว มาแล้วครับ แล้วมันกินแค่แป้งเนี่ย
เอ๊ะ โอ้โหแล้วได้4 บาท
มันกินแค่แป้งเนี่ย
เออช่างมัน
<chuckles>
มันเป็นบั๊กแหละมั้ง
ไหนแป้งแป้งแป้ง
เนี่ยอันเนี้ย แป้งในตู้เย็นไง
นี่นี่นี่ โอ้ย
อันนี้มันใช้ต่ออันเลยเหรอพี่ โอ้
โอ้ย
อืม
โอ้ยช้อนลำบากจังวะ
อันนี้คืออะไรวะข้างบน กลับไปเบอร์เกอร์แล้วไหมแม่ง
เออได้แล้วได้แล้ว
ทำไมเราไม่เอาไส้กรอกเราวะแล้วทำไมเราต้องทำอะไรให้มันยุ่งยากวะเนี่ย
เอาแล้วออเดอร์ยังไม่รับมาเลยไปรับออเดอร์หน่อยสิ
นี่ไง
โอ้พี่
เอาพี่ เดินหนีเลยอะ
โอ้มันหนีเลยอะ
รับปุ๊บแม่งเดินหนีปั๊บอะ นี่ไง
เหมือนเดิมเหมือนเดิม
มอสซาเรลล่า
ของหมดของหมดขอของหน่อยครับฮอทดอกฮอทดอก
ฮะ เกมนี้ฮอตดอกเลยเหรอ
ไออะไรอะไอที่เป็นสีแดงๆอะเหมือนฮอทดอกเลยอะ
นี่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 
อ๋อ
เดี๋ยวไว้ไหนได้วะเนี่ยเอา
<coughs>
ไว้ข้างตู้เย็นนี่แหละอะ
สุกแล้วครับ
ผมว่าเบอร์เกอร์ดีกว่าไหมพี่
อ่ะ
ไม่ไหวแล้วอะ
<laughs> พี่ฟังเสียงบาร์นะ
<laughs>
เนาะเบอร์เกอร์ดีกว่าใช่ไหม
ลูกค้ากำลังเข้าร้านเลยเนี่ยจะไปเบอร์เกอร์อะไรอีกอะ
โอ้โหกว่าจะเสร็จแต่ละอย่าง
<laughs> ดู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 พี่ทำงานก่อนดูดิพี่ทำโอ้โหมืออาชีพเลยนะเว้ยดูซะก่อน
โอ้ โหกูอยากตีไห้กูอยากตีไห้นะ
ลูกค้า <laughs> ทำไมกูถือมาจิ้มคอลูกค้า
เอาพี่ยูพี่ไม่ทำให้เสร็จเนี่ยอีกอันนึงอ่ะ อะไรพี่ทำออเดอร์ยังไงเนี่ย ฮะพี่ทำรับออเดอร์ยังไงเนี่ย มอสซาเรลล่าธรรมดานะแล้วไอ้เชี่ยอะไรเธอเป็นแผ่นอะไรอยู่ตรงนี้เนี่ย
ได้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 
กูต้องมาถูไหมเนี่ยกูต้องถูพื้นไหมเนี่ยอันเนี้ย
แป้งอยู่ไหนแป้งอยู่ในตู้ใช่ไหม
อะไรพี่
เออโอ้โหแป้ง
ทำไมพี่หาโทรศัพท์
วางลงไป
ต้องการไอ้ซอสพิซซ่าอีกใช่ไหมพี่ยู
ใช่ต้องการซอส ซอสมาซิราโต
เอาวะ
โอ้ย
ไอ้พิซซ่าแม่งสั่งเยอะเลยไอ้เหี้ย
มันชอนลำบากจังวะ เออ กูจะได้
ทุลักทุเล
ขอชีส
เหนื่อยเนาะ
ทุลักทุเล
หน่อยครับขอชีสหน่อย
ปล่อยจอยปล่อยจอยแล้วผมปล่อยจอยแล้วไม่ทำมาแล้ว ปล่อยแล้ว
จอร์ดขอจอร์ดมาเปิดครับ
อันหน้าร้านปล่อยพี่ยุไปมา
เออไปช่วยกันหลังร้านไปไปช่วยกันหลังร้านโอ้ยโอ้ยซอสหก
พี่อ่ะอันนี้เอาไป อันนี้เข้าไปในร้านไป เชี่ยอะไรเนี่ย
แม่งเอ้ยซอสกูตักได้ กระป๋องละกระป๋องละ กระป๋องละช้อนคืออะไรวะพูดอะไรกูเนี่ย
เอา ผมจะเปิดกระป๋องให้
อ้าวทำไมกล่องมันขึ้นไปอยู่ข้างบนวะน่ะ
เอ้ยอย่า
อ๋อนี่ไง เฮ้ยกูวางทั้งแบบนี้ได้เลย
เอา เอา
อ๋ออย่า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 
ได้แล้วครั
อย่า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 
บ ไข่มันหย่าหย่าหย่าอยู่ข้างนอก <laughs> อะไรเนี่ย
<laughs>
บาจะร้องไห้แล้วอ่ะ
แกทำประโยชน์อะไรให้กับคนอื่นบ้างวะ
ไม่มีอะไรสักอย่างพี่ชายเอ้ย โอ้ โอ้กูละเหนื่อยกับชีวิตกูว่ะกูละ
โอ้โหน้องชายกู เอาลูกค้าหนีอีก
เอาพี่เอ้ยตั้งแต่ผมตั้งกระปุกอันนี้ผมก็ยังตั้งไม่ได้เลย
ได้แล้วได้แล้ว
ไอ้เหี้ย ไม่ตะแคงเอาตะแคงเอาไอ้สัตว์มันเป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
อ่ะงั้นมาล้างจานมาล้างจานมาล้างจาน
เอา
<laughs> มันบัก
ล้างจานโอ้
เออ ไปล้างจานไปล้างจานไป
โอ้
โอ้
เอาพีแล้วแกจะโยนจานทำไม
ไม่ได้โยนที่ผมเอาไอ้ซอสนั้นมาวางอ่ะ
โอ้โหแต่ละคนนี่ ช่วยอะไรกันได้บ้าง แล้วกลวยตักอันนี้พี่หายไปไหนเนี่ย ฮะ
นี่ไงพี่
กลวยตักซอสพี่ไปไหน
อยู่นี่ อ่ะ
โอ้ย
ไม่
แยกจากมือผมไป
ตักซอส
ไม่ใช่อันนี้มันคือไอ้นี่มันคือที่ชอนพิซซ่า
กลวยตัดช็อตพี่อยู่นี่
เอาแล้วใครขโมยซอสพี่ไปอีกเนี่ย
นี่ไง
ซอสอะไรตั้งเยอะตั้งแยะ
ซอสหกหมดแล้ววางวางวาง
ถือ
เออได้ละ
พี่ยุผมว่าเราไปเล่นเกมไอ้ เอาปากก้าเรายังไม่ปวดหัวขนาดนี้นะเอาจริง
โอ้หนูมันขโมยกินไอ้นี่เนี่ย
เอาเอา
ใครเอาจานมาวางไว้นี่วะ
กูหมดความอดทนกับมึงละมานี่ดิ
อ๋อใครทำซอสอะไรเนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ
เอา เอาเอา ดูดิ
อะ
พี่ก็ดูผมดิ เออวาง เออนี่แหละไอ้เหี้ย
เออโอ๊ยทำไมซอสมันลอยอยู่กลางอากาศ มาผมจะโอ๊ย โอเค สวยครับ
อันเนี้ยก็จะเสร็จตอนไหนเนี่ยพิซซ่าอะไรเนี่ย
เนี่ยกำลังจะเสร็จเนี่ยย่างอยู่
ดาวาร่าอะไรเนี่ยดาวาร่าอะไรโอ้ปวดหัวชิบหายเลย อยู่หลังร้านเอ้า อันนี้ยังไม่หมดเลยเฮียกูเอามาทิ้งอะ
ยังไม่หมดยังไม่หมดเอามาก่อนเอามาก่อน
ผมไม่แปลกใจนะทำไมแบบเหลที่ว่าแบบเวลาที่ว่าแบบออเดอร์แต่ละออเดอร์แม่งขึ้นเป็นร้อยร้อยวินาทีอ่ะ
โอ้มันจะบั๊กอะไรนักหนาเนี่ย
นี่สีขาวนี่สีขาว
นี่ได้แล้วครับ ทานให้อร่อยนะครับ
โอ้ยเฮียได้โคตรน้อยเลย แม่งไม่น่าทำเลยว่ะ
เออ
ผมขอลาออกครับผมขอลาออกจากงานครับ
ใจเย็นครับใจเย็นครับลูกไอ้ลูกจ้างลูกจ้างลูกจ้าง
อืม
เอาหนูไปทิ้งให้หน่อยเอาหนูไปทิ้งให้หน่อย เอาหนูไปครับ ทำไมหนูหน้าตามันเหมือนควายกระทิงแล้ววะ
เกี่ยวอะไรกับควายกระทิงอ่ะ
ดูดีๆดิมันมีเขาด้วยเหมือนควายกระทิงเลยอะ
นั่นหูไหมพี่
เอาเหรอ หูเหรอหูใช่ไหมไม่ใช่
สู้ๆกันนะครับ
ใช่ไหม
ผมนึกว่าไอ้จะเป็นไอ้พวกแบบไอ้อะไรนะพวกเชฟไอ้ที่ว่าแบบ ไอ้ ทำโยนตัวเล็กๆแล้วก็ลอยทำความไอ้อะไรวะ เป็นด่านๆนะพี่
พี่ก็นึกว่าแบบนั้นเหมือนกันแรกๆแต่เข้ามาแล้วมันไม่ใช่อะ
เหนื่อยเนาะ
โยนทิ้งไป
ล่าสุดพี่กูเล่นแล้วอ่ะ
<laughs>
พี่อันนี้กระป๋องหมดแล้ว
ขอซอสหน่อยครับซอสหมดแล้วออเดอร์
ซอสเหรอ
ซอสเหรอครับอันนี้เนี่ยครับเนี่ยครับซอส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 
พิซซ่า มอซาลามอซา
นะครับ
เลลล่า ทำไมกูอ่านยากจังวะ
ก็มอสซาเรล่า
เอาพี่
<laughs> วางครับวางวางวางเออ
พี่ตัก ก็ได้
โอ้กูเหนื่อยว่ะไอ้เหี้ยเอ้ย
สวยอย่าติดอย่าติด
เออ
มึงอย่าติดไอ้นี่มามึงอย่าติดช้อนกู ไอ้ โอ้ <laughs> โอ้โอ้ดีดีไม่หก
เปลี่ยนเกมไหมพี่ เปลี่ยนเกมไหม
เกมอะไร เล่นให้มันจบสักเกมหน่อยสิ
ทั้งวันอะไม่จบแบบวันเนี้ย
คิด
เนี่ยกำลังจะจบเนี่ยเห็นปะ
แบบไม่มีอะไรทำแล้วอ่ะ
เนี่ยกำลังจะจบเลย
กำลังจะจบใช่ไหมพี่
เอ้า
หมายถึงชีวิตเราอะหมายถึงชีวิตเราอะจะจบแล้ว
ก็แบบ
<laughs>
ใช่สักหน่อยอ่ะ
อืม
กับการทำร้านเนี่ย
เนี่ยดูฝีมือพี่ซะก่อนดูพี่ย่างพิซซ่าได้ละ รอดูฝีมือพี่
เอามันเอามันครบทุกออเดอร์พี่
นี่หนูมีทำเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
เอ้า โอ้โหกูวางดีๆแล้วแบบ โอ้โหแม่งเอ้ย
อะไรเนี่ย
ไม่เอาแล้วกูบือเกมนี้กูบือกูไม่เล่นแล้วกูบือ
ออกไป
เพิ่งรู้เหรอ
ออกไป
เพิ่ง